ไหนหน้าไหน เขียนการบ้านหน้าไหน
หน้านี้อ่อนตอนที่ขึ้นอนุบาล3ครั้งแรก
ใช่ไหมครูให้เขียนหน้านี้เหรอครับ
ใช่ ใช่ใช่
หน้านี้เสร็จแล้วเป็นไงบ้างเสร็จหรือยังครับ
เสร็จแล้วครับ
หน้าต่อไปสิ เก่งมาก
เป็นคิดเลขที่ อยู่ที่โรงเรียนคิดเลขอยู่
แล้วโอเคไหมคิดเลข
โอเค
แต่ละเช้าหนูกินน้ำมันปลาปะ เหรอ
ใช่ อีก
เรียนก็โอเคใช่ปะ
ใช่ อีกหน้าหนึ่งจะเป็นหน้าที่ยังไม่ระบายสีมาก่อนนี้แล้วก็ระบายสีที่โรงเรียน
อืม หนูเรียนเก่งไหม
เรียนเก่ง
เก่งมากเลยเหรอ
ใช่แต่นี่ลืมระบายสีต้องระบายสีพรุ่งนี้เช้า
อ๋อ โอเค
นี่หน้านี้ทำโรงเรียน
ใช่ไหม
ใช่
ทำการบ้านเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
เรียบร้อยแล้วใช่ปะ
ใช่หน้านี้ทำกันที่บ้านยังไม่ระบายละเกงระบายพวกอะไรเลย
ครับ สุดยอดเก่งมาก
แต่ลืมระบายตอนนี้
คุณครูให้คะแนนเต็มไหมครับ
ไม่ให้มา
ฮะ
ไม่รู้อ่ะ
เหรอ
หน้านี้มันค่ะ
แต่เก่งมากเลยใครสอนหนูทำการบ้านนะ
หนูทำเองแล้วก็หนูระบายจากนี้ออกแล้วก็เริ่มจากระบายที่สองก็ระบายนี้แล้วก็ระบายหัวก็ระบายนี้แล้วก็ระบายนี้ระบายหมดแล้วก็ระบายนี้ก็ระบายนี้เสร็จอ่อนค่ะเสร็จอ่อนเพื่อนอีก
อืม เหรอ เสร็จก่อนเพื่อนเลยเหรอ
ใช่ไม่มีเพื่อนเสร็จแซงหนูด่า
โอ้โห เหรอ
ใหญ่นี่เขียนที่บ้านแต่
อืม
หนู เขียนที่ข้างล่าง
โอ้ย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  หนูเสร็จก่อนเพื่อนเลยเหรอครับ
ใช่
เก่งมาก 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 อือหือ
พี่หน้านี้
หน้าไหน
หน้าสุดท้าย
นี่เหรอ
ใช่
เก่งมาก
ไอ้นี่หน้าคือ มันฉีดยาคุณหมอฉีดยา
เหรอ
ใช่
เก่งมาก สุดยอด
หน้าหนึ่ง รู้อยากว่ายน้ำฉันชอบว่ายน้ำ
เก่งโห สุดยอด
แต่ลืมเขียนข้างล่างนะ